ใครๆก็เข้าครัวสวัสดีค่ะ วันนี้โอจะเอาเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลย จะเป็นเมนูไอศครีมแซนด์วิชเช่นเคยค่ะ แต่ว่าคุกกี้ที่เราเอามาใช้ตัวนี้จะเป็นคุกกี้ที่ดูเหมือนจะแนวสุขภาพนิดหน่อยค่ะ จะเป็นคุกกี้ข้าวโอ๊ตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าส่วนผสมของไอศครีมคุกกี้ข้าวโอ๊ตเนี่ยมีอะไรบ้าง ค่ะ อันนี้นะคะส่วนผสมของเราอันแรกเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือไอศครีมค่ะ นี่โอเลือกเป็นรส basic เลยนะคะรสวานิลาค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนจะทำเองก็เป็นไปดูส่วนผสมของเราได้ค่ะในคลิปของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็อันถัดมาเลยค่ะเป็นข้าวโอ๊ตนะคะ เป็นข้าวโอ๊ตที่ไม่ใช่สำเร็จรูปนะคะแล้วก็อันนี้เป็นแป้งค่ะอเนกประสงค์ อันนี้ cinnamon ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ลูกเกด อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ อันนี้นม น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ เกลือ แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็จะต้องไปเปิดเตาอบรอไว้ก่อนนะคะ ที่อุณหภูมิ 175 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็เตรียมถาดเอาไว้นะคะ ปูกระดาษรองอบเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเรามาผสมส่วนผสมกันเลย วิธีส่วนผสมเลยจำง่ายๆเลยค่ะ เราจะผสมของแห้งเข้าด้วยกันคนเพื่อให้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยแตกตัวนะคะ ไม่จับเป็นก้อน เราจะผสมทุกอย่างเลยที่เป็นของแห้งยกเว้นลูกเกดกับข้าวโอ๊ตนะคะ เดี๋ยวเราใส่ของแห้งลงมาก่อน น้ำตาลทรายแดงนี่แป้งค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว ชินนามอนค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นชินนามอนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่คนชอบใส่แล้วก็หอมมากค่ะ แล้วก็มีเกลือค่ะ อันนี้เบกกิ้งโซดาค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ทั้งหมดนี้แล้วคนให้เข้ากันก่อน น้องการคนเพื่อให้น้ำตาลทรายแดงที่เป็นก้อนๆนะคะ แยกตัวกันนะคะ เดี๋ยวคนสักพักก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราใส่ข้าวโอ๊ตกับลูกเกดกัน ค่ะ นี่เราตีน้ำตาลค่อนข้างกระจายตัวกันดีแล้วค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่ส่วนผสมของแห้งที่เหลือนะคะ ก็คือข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็ลูกเกดค่ะ เดี๋ยวเราคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะ แป๊บเดียวเอง พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันเนี่ย เดี๋ยวเราจะเว้น ช่องว่างตรงกลางไว้หน่อย จะใส่ของเหลวลงมา อันนี้ค่ะ ใส่น้ำมันพืช ค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ แล้วก็นมค่ะ ใส่ทุกอย่างรวมกันอย่างนี้เองง่ายไหมคะ ดูเสร็จทำทานได้เลยนะคะถ้ามีของครบที่บ้าน ค่ะเดี๋ยวเราคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะก็จะได้ละแล้วเราก็จะเอาไป ตักลงถาดแล้วก็ไปอบกันเดี๋ยวเรารอดูก่อนว่าเดี๋ยวคนเข้ากันแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราสักครู่นะคะ ค่ะนี่พอเราคนเข้ากันแล้วทุกอย่างเข้ากันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเนื้อจะเหลวๆหน่อยแต่เดี๋ยวอบเราก็แข็งตัวขึ้นค่ะ มาเรามาตักใส่กันดีกว่าตักใส่ถาดนี่ถาดที่เราเตรียมไว้นะคะตั้งแต่ต้น ผมก็จะตักลูกละประมาณเท่าที่ตักอันนี้ค่ะถ้าใครไม่มีตักอันนี้ก็ใช้เป็นช้อนโต๊ะก็ได้แล้วก็ทำเป็นพูนๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวตักก่อน ถ้าใครใช้ถาดไซส์นี้ก็จะวางได้ประมาณ8ชิ้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเผื่อกระจายตัวมันอีก นะคะ เราตักเป็นลูกๆอย่างนี้ก่อน แล้วก็เวลาเราตักเป็นลูกๆเสร็จอะเดี๋ยวทำให้ดูแป๊บนึงนะ ตักสัก3ลูกก่อน ตักเป็นลูกๆเสร็จเดี๋ยวเราจะใช้ช้อนนะคะเกลี่ยให้มันแบนลงมาหน่อย นะคะ หยิบช้อนก่อนนะคะ โทษที ค่ะเราจะใช้ช้อนนะคะทำกดมันลงมาหน่อยให้มันแบนให้มันเป็นวงอะค่ะวงละประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะอยู่ประมาณเกือบ2 นิ้วมั้งค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะเราจะตักจนได้ประมาณ8ชิ้นนะคะก็จะได้เต็มถาดนี้เดี๋ยวตักให้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงก่อนอบ ค่ะเนี่ยเราตักได้ไว้ประมาณนี้ค่ะเราก็จะเอาเข้าไป อบกันนะคะที่อุณหภูมิ175องศาเซลเซียสนะคะอบอยู่ประมาณ 18-20 นาทีค่ะก็จะใช้ได้นะคะเดี๋ยวเราไปอบแล้วมาดูกันดีกว่าว่าเสร็จแล้วเป็นยังไง ค่ะคุกกี้เราอบเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะสีประมาณนี้เราก็จะเอาคุกกี้ที่ได้เนี่ยเดี๋ยววางพักไว้ในถาดก่อนให้เย็นขึ้นสักครู่นึงก่อนเพราะตอนนี้มันนิ่มมากเลยแล้วก็สัก5นาทีค่ะเดี๋ยวเราจะโยกไปที่ตะแกรงพักนะคะ พักให้มันหายร้อนเราก็จะเอาไปเข้าช่องแช่แข็งกันนะคะแช่สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะให้มันเริ่มเย็นตัวดีแข็งตัวหน่อยแล้วเราก็จะมาใส่ไอศครีมประกบเป็นแซนด์วิชกันนะคะเดี๋ยวโอทำขั้นตอนพวกนี้ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาประกบแซนด์วิชด้วยกันดีกว่า ค่ะอันนี้นะคะ oatmeal คุกกี้ของเราได้มาแล้วนะคะแข็ง ตัวเย็นตัวดีละ เดี๋ยวเรามาใส่ไอศครีมกันดีกว่า นี่นะคะอันแรกวางหงายก่อนนะคะ ก็ใส่ไอศครีม เวลากดลงไปต้องระวังนิดนึงนะคะ เนื้อคุกกี้มันค่อนข้างเปราะ ค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนอันนึงค่ะเอามาช่วยเราประคองเวลาเกลี่ย ต้องการเกลี่ยให้มันมาข้างๆเฉยๆอะค่ะให้ไอศครีมใครกัดกี่คำก็ยังได้เนื้อไอศครีม คนสอนน้ำลายจะไหลอ่ะค่ะเอาอีกอันนึงนะคะมาประกบค่ะ นี่ ค่ะใส่จานทานกับกาแฟก็อร่อยค่ะ ค่ะ อันนี้ สำหรับอัตราส่วนนะคะสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ